โอ้วันนี้ค่อยๆย่อง มาดู เจ้านกเขา ทุกทีเรามารุนแรง เขาจะบินพรึบไปก่อน นะครับ มันยังอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับถ่ายอีกมุมหนึ่ง เอาไปแล้วโอ้โทษทีโทษที เอาหักกิ่งไม้ โอ้หักกิ่งไม้โทษทีลูก หักกิ่งไม้ ข้างหน้า ข้างหน้าจะได้ถ่ายได้ดีๆ เป็นภาพที่สวยงาม โอเค ไม่ได้ทำลายนะ สร้างสรรค์ จะค่อยดู ตัวเขาอีกทีหนึ่ง ตอนเขาเกิดลูกเล็กๆ อ้าว เจ้าไก่ มาแล้วมาแล้วลูกโอ้ขยะสู่เขาเต็มหมดเลย โอ้กินไม่เก็บแล้วนี่ ฮะกินแล้วต้องเก็บมั้งครับว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้กินแล้วไม่ยอมเก็บเลย อ่ะ โอ้ยเบาๆให้มากบจัดค่ะโอ้ยเบาๆอ่ะ เอาลูกอ่ะ เจ้าตรง เอานั่นอ่ะ ให้ละกอกแก้วอีกอันหนึ่งเจ้าไปไหน ถ้วยแก้วไปไหนอันหนึ่ง โอ้ไม่เห็น โอ้สุเขากินอย่างเดียว ไม่ยอมเก็บขยะเลยเว้ย เอาลูกอ่ะ กินอย่างเดียวไม่ยอมเก็บขยะเลย เตรียมแล้ว ตุนเสบียง ตุนเสบียงให้สุกเขาแล้ว อาหารเพียบอ่ะเอาเลยกินเลย วันนี้ไม่มีผักนะ เจ้าปีใหม่ <laughs> วันนี้ไม่มีผักนะลูก ขอจับหน่อย <laughs> ขอจับหน่อย <laughs> ขอห่วงลูกก่อน <laughs> ขอจับหน่อยลูกขอจับหน่อย เจ้าปีใหม่ โอ้เก่งเก่งเก่งขอจับหน่อยขอจับหน่อย จับหน่อยขอจับหน่อย ไป วันนี้ไม่มีผัก ย่าเขา ไปกาดไม่ทัน เขาเอาไปก่อน เราเลยอดนะลูกเนาะ ช่างมัน ไม่มีผักก็อดกิน ไม่ใช่อดไปตลอดแค่อดแค่ช่วงเวลา กินเลยลูกกินเลย เดี๋ยวข้าเก็บขยะให้ เก็บขยะให้ ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมีเวลาค่อยมาเก็บดีๆ อ่ะ กินกินกินลูกกิน เดี๋ยวข้าเอาฝากไว้นี่ก่อน ล้างน้ำให้ เปลี่ยนน้ำให้ เปลี่ยนน้ำให้ น้ำเก่าเอาไปทิ้งไป น้ำใหม่ น้ำใหม่ที่สดใส น้ำเก่าเน่าเหม็น ไปเติมน้ำใหม่ให้ลูก โอ้ไม่ได้ดูแล โอเค อ่ะเดี๋ยวข้าเปลี่ยนน้ำให้นะลูกนะ แป๊บนึง ตักน้ำก่อน เดี๋ยวตักน้ำก่อนแป๊บนึง ห้ามออกมานะ ออกมาแล้วไม่มีใครเฝ้าเองนะ เดี๋ยวแมวอมเลยนะเว้ย หมาคาบโล่นข้าไม่รู้เลยนะ ฮะ หมาคาบโล่นข้าไม่รู้ด้วยนะ ห้ามออกมานะ ตักน้ำ เปลี่ยนน้ำให้ไก่ก่อนโอ้ มะละกอ สวยงามแล้ว โอ้ได้กินอยู่นะ ดูแลดีๆค้ำล้างไว้ โอ้น้ำท่าน นายกผันมาให้ลูกหลาน ได้ใช้ได้ เลี้ยงสัตว์รดต้นไม้ต้น ดอกบอกเลยว่าสุดยอดเลยท่านนายกเอ้ยดีมากท่านเอ้ย ถูกใจ ประชากร ชาวสารพี เขตท้องที่ที่ท่านดูแลอยู่นะครับ เขตที่ท่านปกครองอยู่ บอกเลยโอ้ยเจ้าเล็กออกเข้าไปลูกเข้าไป เข้าไป ออกมานอกเข้าไป เข้าไปเข้าไป โอ้ยออกไปได้ไง เข้าไปเดี๋ยวแมวอมเลย เร็วเร็วเข้าไป เข้าไปลูกเข้าไป เดี๋ยวแมวอมนะ หมาคาบโล่นข้าไม่รู้ด้วยนะเฮ้ย ไปเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวออกนอกลูกเอ้ย ลูกเขายังปีกไม่กล้าขาไม่แข็งอ่ะ อยู่ในนี่แหละปลอดภัย รอให้ปีกกล้าขาแข็งไง ค่อยออกไปสู้กับโลกนอก โลกภายนอกมันน่ากลัวนะเว้ย น่ากลัวเกินกว่าที่พวกเองคิดนะ เอาเข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามาเข้ามาไอ้ปีใหม่มึงพาลูกมึงเข้าไป ปีใหม่เข้าไปลูกพาลูกเองเข้าไปใน พาลูกเข้าข้างในไม่ซับข้าสอนดีเฮ้ยมาไอ้ทองไอ้ทอง เข้ามาลูกเข้ามา เข้ามา เข้ามา เฮ้ย เข้ามาเข้ามา ไปเข้าไปลูกพาลูกเองเข้าไป ปีใหม่ พาลูกเข้าไปลูก พาลูกเข้าไป อุ้ยไปสับค่ะ มาไอ้ทองเล็ก เข้ามาลูกเข้ามา ไอ้ทอง เข้ามาลูกเข้ามา บวย ไหวเข้าไปเข้าไปออกไปถ้าออกไป ออกไปได้ไง จะใครต้อนเองเข้าไปน่ะ เฮ้ย ไปเข้าไปลูกเข้าไป ไอ้ตัวน้อย โอ้ย เข้าไปลูกเข้าไปปลอดภัย อยู่ข้างใน ข้างนอกไม่ปลอดภัยเลย เดี๋ยวหมาคาบล่นข้าไม่รู้ด้วยหน่อย